ค่ะพวกเรานะคะนักศึกษา จากสาขาชีววิทยานะคะวันนี้นะคะเราได้ทำการนัดพี่ไว้นะคะเพื่อไปสัมภาษณ์ประสบการณ์ทำงานนะคะเกี่ยวกับสายงานชีววิทยาค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สาขาชีววิทยานะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ แล้ว พี่เจ้าที่ที่เราจะสัมภาษณ์นะครับก็อยู่ข้างในห้องนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ที่เราจะสัมภาษณ์แล้วนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ารบกวนพี่แนะนำตัวให้กับทุกคนฟังหนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุไรวรรณไพจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิดค่ะ
ผมขอเรียกว่าพี่นิดนะครับ ผมอยากทราบว่าพี่นิดจบมาจากที่ไหนครับแล้วจบมาในด้านอะไรครับ
จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ จบสาขาชีววิทยาประยุกต์จุลชีวะค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยครับพี่นิดทำงานที่ไหนครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับอะไรครับพี่
ทำงานที่สาขาชีววิทยานะคะ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ นานเอาอายุงานแล้วกันเนาะสิบสองปีค่ะ
สิบสองปีโอเค แล้วผมอยากทราบว่าช่วงช่วงช่วงจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของชีวิตนะครับพี่ที่พี่ต้องก้าวก้าวจากชีวิตของมหาวิทยาลัยครับเข้าสู่ชีวิตของวัยทำงานครับพี่มีการปรับตัวอย่างไรบ้างครับพี่
วันวันแรกที่เข้ามาเลยก็คือมาเจอกับเจ้าหน้าที่คนนี้ แล้วเราก็รับรับหน้าที่ว่าเราจะต้อง มีการเตรียมแลบเตรียมอุปกรณ์ เตรียมสารเคมีให้กับน้องๆที่จะมาเรียน ในในส่วนตรงนั้นนะคะพี่ก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่คนที่เขาดูแลก่อนหน้าเรา คือถามถามทุกอย่างเลย ไม่รู้อะไรคือถาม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  คือตรงนั้นอะ เราเราไม่รู้เราก็ต้องถามเนาะเพราะว่าเราคิดว่าการถามเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้ซื้อ อยากอยากรู้อะไรก็ถามถามซึ่งพี่เขาก็น่ารักอะค่ะเขาก็ช่วยเหลือเราเยอะเลย
แล้วอย่างปัจจุบันเนี่ยครับพี่พี่ได้รับหน้าที่ทำอะไรบ้างครับในสาขา
ในส่วนตรงนี้ของพี่ก็รับผิดชอบในส่วน รายวิชาชีพ รายวิชาชีพก็จะเจอเด็กนักศึกษาตั้งแต่ปีสองปีสามปีสี่นะคะมีจุนอาหาร จุนอุดจุนอุตสาหกรรม แล้วก็พันธุศาสตร์ทั่วไป นะคะ ในในรายวิชาชีพนะคะ
แล้วผมอยากทราบว่าอ่าหลักการในการทำงานนะครับที่ให้ได้ผลงานที่ดีครับแล้วก็ให้ตนเองที่มีความสุขด้วยครับ
หลักการทำงานที่พี่ยึดยึดก็คือรับผิดชอบให้มากที่สุดใส่ใจกับงานที่ได้รับมากที่สุดค่ะ เอาเอาใจใส่กับงานณตรงนั้นเลย
แล้วก็ ผมอยากทราบว่าอ่า มุมมองหรือข้อคิดที่สะท้อนถึงอาชีพของตนเองครับพี่ที่มีประโยชน์ต่อตนเองด้วยแล้วก็ผู้อื่นและหรือสังคมด้วยครับ
มุมมองเกี่ยวกับอาชีพของพี่ก็คือพี่ภูมิใจที่จบ จบจากตรงนั้นแล้วก็ได้ทำงานตรงนี้ ในส่วน ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้ค่ะหน้าที่อาจจะเล็กน้อย ที่ความรับผิดชอบเล็กน้อย แล้ว วันที่พี่ภูมิใจก็คือวันที่น้องๆสาขาชีวะ กลับมา กลับมาก็คือการมาซ้อมรับปริญญา ตรงนั้นนะคะที่พี่เห็นเกี่ยวกับความเป็นผู้ใหญ่ ของเด็กตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ซึ่งเราเห็นเขามา ตั้งแต่ตอนตอนตอนเด็กๆอ่ะเหมือนการตั้งไข่ไปถึงการออกไปอยู่ในโลกกว้างเนี่ยค่ะ เราจะเราจะรู้สึกภูมิใจ ที่น้องๆกลับมานะรู้สึกภูมิใจจริงๆ
อย่างที่พี่ทำงานมาครับคือมันต้องเจอทั้งอุปสรรคและทั้งปัญหาครับพี่เจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างครับเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างอะครับ
คือปัญปัญหาและอุปสรรคอะมันน้อยมากถ้าสมมติเรามีการเตรียมพร้อมที่ดีแต่ถ้าสมมติว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยค่ะเรามีปัญหาที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนาะอย่างไวรัสโคโรนาเนี่ยค่ะมันมันยากที่จะในการที่จะแก้ไขเนี่ยเราก็จะปรับตัวไปกับ กับสถานการณ์ตรงนั้นมากกว่า
ผมอยากให้พี่นิดฝากข้อคิดหรือฝากอะไรให้กับน้องๆที่กำลังจะจบชีวิตมหาวิทยาลัยครับเข้าสู่ชีวิตวัยทำงานบ้างครับพี่
คือคือก็อยากฝากน้องๆอะค่ะค้นหาตัวจริง ค้นหาตัวเองให้ค้น ค้นให้พบก่อนว่าเราอะชอบด้านไหน อย่างอย่างสายงานของเราอะมีมีเยอะเลย เราอาจจะอยากเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยเป็นผู้ช่วยนักวิจัยหรือเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะเราพี่อยากจะแนะนำให้น้องๆค้นหา ตัวเองให้เจอก่อนแล้วก็เดินไปตามตรงนั้นเลย
ก็คือไปที่ไปไปในส่วนของที่ตัวเองรักตัวเองชอบใช่
จะได้ไม่ต้องเสีย ใช่ใช่ อย่างเราอย่างพี่อ่ะพี่ก็เลยรู้ว่าแบบเออฉันไม่สามารถที่จะไปเป็นครูตามที่พ่อแม่ฉันบอกเอออยากเป็นครูอยากให้เป็นครูอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถ
ไม่สามารถจะสอนใครได้แต่ตัวเองเป็นคนเข้าใจเอง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะคือแบบเราเราชอบด้านเนี้ยอืม
โอเค
ชอบด้านไหนก็ไปด้านนั้นเลย
โอเคครับขอบคุณพี่นิดมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ